นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาแนะนำสูตร ก้อยปลานะครับใส่มดส้มหรือมดแดงนะครับ <laughs> ตอนนี้พ่อครัวกำลัง ทำ ปลาอยู่นะครับจะก้อยนะครับผมเนี่ยโหปลาตัวเมาะๆนั่น ปลานวลจันทร์ก็มีปลานิ้นก็มีนะครับก้อยใส่มดแดง
มันขับรถมือนั่น
เมื่อนั้นฝรั่งมัน
รถส่งน้ำ
ถอยรถนี่ไม่ตรงจอดอยู่ท้ายรถเขาพอดีเนาะ
ครับ ก้อยง่ายๆนะครับ แหล่เอาเนื้อมันก่อนนะครับปลานิ้นนะครับโน่
อยู่หน้าบ้านไอ้นิดเราฝรั่งมันสิโค้งมันสิโค้งทั้งพี่ไฟเลี้ยวมันก็บ่เปิด
ปลานิล แหล่เอาเนื้อนะครับ
มันกลายไปแล้วบัดนี้
มาก้อยวันนี้
ดีงวกเห็นมาดีผมเลยเอิ้นใส่ดีได้ไหม
ทาง
เลยจอด
โอ้อันนี้แหล่แล้วครับ
เออ
หั่นเป็นชิ้นๆจะ
ไถหน้า
เลี้ยว
ก้อย
ละ
หัวต้ม สุดยอด
ตามก็ตามก็เบิ่งตามนั่นล่ะ
ไม่ไรวะสุด
บรรยากาศปีใหม่เมือง
เพื่อนมึงไปทางไหนเพื่อน
ก้อยปลา
นี่ซึ่งฮ้อนบัดนี้ไปนั่งนำแม่
ครับตอนนี้ หั่นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนั่นนะครับก้อยปลา <laughs> นี่เราจะเอา มะนาวนะครับมาคั่นนะครับ
บัดนี้จะเทศสิเด้อเอาไว้แม่เสีย
เดี๋ยวคั่นเอาน้ำมันออกนะครับก้อยปลานิลปลาตะเพียน ปลาอย่างปลานวลจันทร์หลายอย่าง นะครับ นี่ตะไคร้ ก็หั่นร้อนแล้วนะครับ เค <laughs> รื่องปรุง
มันมีรสชาติขึ้นมาในแหมน้อย
นี่ครับซับตะไคร้ของแต้ครับ <laughs> เพิ่มรสชาติ
แต่บังเอิญครับกับฮอดอยู่ดิประมาณตี 1ตี 2
ก้อยป่า บรรยากาศ
มันอยู่ที่สายตาแบบนั้นเดี๋ยวนี้มันก็
สงกรานต์
16พุ่นเนาะ
ครับ
ใหญ่
ใส่มะนาว
35 36
แล้วก็ใส่เกลือนะครับจะคั่น
ผมนี่32 33นะ
เกลือโรยไปนะครับ
แต่นะผม 80นะ ใส่มาให้จักจอยเลย
ใส่กัน เท่าไหร่
นี่ก็คั่นนะครับ
จะนี่ใส่เต้าเก่า
จะบีบน้ำมันออกหาน้ำมะนาวออกนะครับ
ยังหลวมยังคับยังหลวมอยู่เลย จักบ่หูกัน
ก้อยปลาง่ายๆนะครับ
ใส่มาดู มันเน่าไหม
เดี๋ยวไปล่างไว้นี่กัน
มา นะครับวันนี้เราใส่มดแดงนะครับก้อยปลา
เศร้า วันนี้เอามึงไทยพอนี่
ครับ มดแดงนะครับ
ไปเยี่ยกับเดียวเนาะ
เอามาล้างน้ำก่อนนะครับ
ปล่อยยางไปกับเดียวกับ
ใส่เลย
มามื่น กูถาเอาทันไหม
ใส่ไปเลยต้นหอมผักชีเนาะ
แบตอะมีเอา
ไปหาสแอดของวัดนู่น
มีอีกกีบปะ
พริก
ผมน่าทราบว่าสั่น
ยังว่าโทรศัพท์กูห้างกูชาร์จไม่ได้ต้องใส่แนวขีบบ่
ก้อยปลาใส่มดแดง
โทรศัพท์กูใส่
อะไรวะข้าวคั่วเอาใส่ไปเลย หอมหอม ตะไคร้ใบมะกรูดซอย ใส่เลยนะครับ มันจะมีหอมแดงซอย หอมแดงใส่
ครับไปเลย
ผงชูรส เกลือเนาะเกลือมันใส่แล้วก็
เดี๋ยว
คันว่าน้ำแม็กนี่สุดยอดนะ
เกียร์ต้องเป็นเกียร์ปนเกียร์เม็ดไทยบ่ได้เด้อ
<coughs> ปน
เปิดข้อเนี่ยเปิดยากเลยต้อง
หอมแดงซอย
ทุบออกทุบเขาหาหู้
โอเค ขยำเลย
ลูกผู้ชายตัวจริงไปแล้ว
มันบาดเลย
ยำขยำ โอ้เป็นตาแซ่บ
โอ้ยเสี่ยวปากแท้
ยางกันแล้วจังวะ
จิ้มไอ้จิ้ม
ว่ายางในเข้าเดียวเลยมั้ง
จางเกียร์
ได้ไหม โอเคเนาะ
ครับ
โอ้โอเค
มาแล้ว
ใส่ข้าวกล้วยหน่อยนะครับมันหอมนะครับ วันนี้ก็ได้นะครับก้อยปลานิลใส่มดแดง
มีแกแห้ง
โอ้อันนี้ก็ต้มปลานะครับต้มหัวปลานิลนะครับเดี๋ยวจะใส่ไข่มดแดงตัวนะครับ สดน้ำร้อนๆกินคู่กันอร่อย
จาน
ชิมหน่อยนะครับ
จิ้มเลย อุ้ย
<laughs> ชิมหน่อยนะครับ ก้อยปลานิลโอ้
เปรี้ยวปากเลย
มายัง
โอ้ย เหมาะ
เลยครับ
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
กำแล้ว
ครับครับ
ซิมซิมซิมพ่อซิม
ยอดดี
อ้าวชิมมั้ย
มันเป็นนะเนาะ
เอาผ้าห้องไว้กะเดี๋ยวนี้มันติดนะ
แค่เลย สด
สีสหาย
รสชาติสวรรค์ครับ
เดี๋ยวก่อน <laughs> โอเค
เยี่ยม
สุดยอดสุดยอดเนี่ยครับก้อยปลา
สุดยอด
ใส่มดแดงนะครับ
อะไรทั้งสิ้นละ
ครับ ก้อยปลานิล
นี่สั่งกับไปตัดเจ้าหน้าหมดแล้วมัน
ใส่ไข่มดแดง
เขาไล่ตีไปประตันเขาเนี่ยในวันนี้
หรือมดแดงเลยนะครับ
ไล่กินมาหาบ้านละ
นะตายนะครับ
น่ากินนะครับ
มาหาบ้านแล้วกินบ่ลูกพี่บัดจิ้มฝีมือลูกน้องเนี่ยเขาเนี่ยให้กินนี่ก็
โอ้จิ้มนอกเกีย
บ่เนี่ย จานเนี่ยเมนูของลูกพี่อะ
นี่นะครับน้ำซุป
รสเปรี้ยวไม่พอน้ำมะนาวใส่
<laughs> โคครัว ครับใส่น้ำมะนาวนะครับ เราได้มดแดงใส่ตัวกันใส่กัน
หมดแดงหมดละ
เออกะเสียดายเนาะ
ลุงบานเอาไป
โอ้ครับ
นี่
มีอยู่นะ
มีอยู่นะ
มดแดงใส่
ใส่น้อย
เปรี้ยวอีกหน่อยนึงโอ้ครับ
ในตู้
เพิ่มเปรี้ยว
โอเคครับ ครับวันนี้ก็เอาเมนูง่ายๆนะครับมาฝาก <laughs> ก้อยป่าใส่มดแดงนะครับครับผมชอบครับ ชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับและอย่าลืมกด subscribe กับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ครับผม <laughs> น่าอายกันไกลหัวนะ <laughs>